มื้อนี้มีโอกาสมาเบิ่งไฮ่มันครับ หลังจากไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไกลๆ โดนๆมาทีหนึ่งครับ นี่มันนี่ก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วประมาณ 2-3 อาทิตย์ครับ เริ่มติดปุ๋ยแล้วครับ เขียวขึ้นแล้ว โอ้ เขียวงาม ถืกใจอยู่ครับ มันสำปะหลังปีนี้ โอ้ ราคาดีเลยครับพี่น้อง มีแต่คนจุนโพนโพนอยู่ไกลๆ พุ้นคือหลังคาวัดป่า วัดป่าหนองกุงครับ ตำบลหนองกุง อำเภอตาลสุม ไปเบิ่งกลางแถวข้างทาง มาว่าไฮ่มันผู้ใดก็มีแต่มันงามๆครับ เพี้ยนดีใส่ปุ๋ยดี เพราะว่ามันปีนี้ราคาดี ขอให้ได้ขายมันราคาดีๆ ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะครับเด้อ พี่น้องที่ทำการปลูกมันสำปะหลังครับ พี่น้องออนซอนนำผมบ่ครับ แน่ ไฮ่มันผมครับพี่น้อง